ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มี X ห้า เครื่อง สามพัน ลูกค้าสไลด์มาให้ทำเลยคันนี้สไลด์มาจากกระบี่ก็น่าจะขึ้นมาทำหลายอย่าง ทำช่วงล่างทำอะไรใหม่ด้วยแล้วก็เลยยกมาต่อที่นี่เลยมาทำท่อแล้วเดี๋ยวฝรั่งจะ remap ปิดระบบด้วยตอนนี้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็มาดูงานงานชุดท่อไอเสียก่อน ชุดนี้ก็ทำปลายใหม่สองข้าง ปลายไดดำท่อแบบตูดอัด แล้วก็เดินสองนิ้วครึ่งนะครับคันนี้เครื่อง สามพัน ถ้าเครื่อง สองพัน จะเดินสองนิ้วสองคันนี้เครื่อง สามพัน เดินสองนิ้วครึ่ง เราใส่ท่อใบพัดหนึ่งลูก แล้วใส่แคทไว้หน้า ติดเครื่องหน่อย คันนี้ก็เอาเสียงดิบๆนิดๆไม่ดังไม่ลั่นมากคนนั่งไม่บ่น ก็ฝรั่งก็ remap ไปเรียบร้อยแล้ว คันนี้มาจอดสองวันแล้วทำ แล้วเดี๋ยวไปลองวิ่งกันด้วย เสียงก็จะสั้นๆ ถ่ายข้างนอก โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม คันนี้ remap เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลองรถหน่อย ลูกค้าบอกลองให้เรียบร้อยเลยไปไกล โอ้เดินผ่านไปไกลเลย โอ้ครับสนุกแน่นอน งานผมอ่ะลูกค้าชอบถาม ทำแล้วได้ไหม พี่ผมไลฟ์โชว์ขนาดเนี้ยถ้าไม่ได้ลูกค้าคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์ผมแล้ว ถ้าลูกค้าคนไหนมีปัญหาคอมเมนต์มาแล้วพี่ งานที่เนี่ยได้ทุกคันแน่นอน ได้อย่างที่พูดเลยได้ตามสั่งเลย อย่างทำชุดเนี่ยลดน้ำหนักสองตันเนี่ยทำเสร็จเหลือตันครึ่ง วิ่งเปลววิ่งพิ้วเลยอ่ะ บางคันเนี่ยจูน remap มาแล้วทำมาแล้วก็ต้องมาโดนรอบสองถ้าทำแล้วไม่ถูกใจ งานที่นี่รับประกันถูกใจทุกคน ได้ทุกคัน ไม่ต้องคิดไปเอง ผมบอกว่างานที่นี่มีกี่คันลูกค้าโดนหมดทุกคันนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม